คุณคิดว่าโจรสลัดที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์เป็นใคร กัปตันเคราดำ เซอร์ฟรานซิสเดก หรือกัปตันแจ็คสเปโร่ บอกเลยว่าผิดทุกข้อครับ เพราะโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เกรียงไกรที่สุด และรวยที่สุดตลอดกาลเป็นผู้หญิงครับ แถมเธอยังเริ่มต้นเส้นทางอาชีพจากจุดที่ต่ำที่สุด เท่าที่คุณจะจินตนาการได้ นั่นคือการเป็นโสเภณีในซ่องลอยน้ำ นี่คือเรื่องเล่านอกคอก รายการที่จะพาคุณไปฟังเรื่องจริงในประวัติศาสตร์ ที่มันยิ่งกว่านิยาย และวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับชิงฉี ราชินีโจรสลัด ผู้เคยคุมกองเรือรบ หนึ่งพันแปดร้อย ลำ และลูกเรือกว่า แปดหมื่น ชีวิต จนมหาอำนาจของโลกยังต้องยอมสยบให้เธอ เตรียมตัวให้พร้อม แล้วออกทะเลไปกับเรื่องราวสุดนอกคอกของเธอกันเลยครับ เรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบแปด ครับ ชิงฉี หรือชื่อเดิมของเธอคือ สือเซียงกู เธอเป็นหญิงสาวชาวกวางตุ้งที่พูดง่ายๆ คือชีวิตเริ่มต้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ เธอทำงานเป็นโสเภณีในซ่องลอยน้ำหรือที่เขาเรียกกันเก๋ๆว่าเรือนบุปผา แหมชื่อสวยงาม แต่ชีวิตจริงนี่คนละเรื่องเลยนะครับ แต่แล้ววันหนึ่งชะตาชีวิตของเธอก็พลิกผันแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เมื่อโจรสลัดหนุ่มใหญ่ไฟแรง เจิงอี้ ผู้บัญชาการกองเรือธงแดงอันเกรียงไกร ดันมาต้องตาต้องใจในความงามและความฉลาดของเธอเข้าอย่างจัง ตำนานเล่าว่าเจิ้งอี้บุกปล้นซ่องแล้วลักพาตัวเธอมา แต่บางตำนานก็ว่าเธอตั้งเงื่อนไขสุดแสบก่อนแต่งงานว่า จะแต่งด้วยก็ได้ แต่ขอมีเอี่ยวในธุรกิจโจรสลัดครึ่งครึ่งนะจ๊ะ โอ้โห นี่มันดิวธุรกิจชัดๆ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ทั้งสองก็ได้แต่งงานกัน และนี่คือจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติวงการโจรสลัดครับ ชิงฉีไม่ได้เป็นแค่เมียโจรสลัดที่นั่งสวยๆบนเรือนะครับ เธอเรียนรู้กลยุทธ์การรบ การเดินเรือ และการบริหารกองทัพโจรสลัด จนกลายเป็นมันสมองเบื้องหลังกองเรือธงแดงไปโดยปริยาย เรียกได้ว่าเป็นเมียไม่ใช่เมีย แต่เป็น partner ของแท้ แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกอีกครั้ง เจิ้งอี้สามีสุดที่รักของเธอ ดันมาด่วนจากไปซะงั้น เอาละสิครับ กองเรือโจรสลัดที่เต็มไปด้วยเสือสิงห์กระทิงแรดไร้ผู้นำแบบนี้ มีหวังแตกกระเจิงแน่ๆ แต่ชิงฉีไม่ยอมให้มันเป็นแบบนั้นครับ แทนที่จะร้องไห้ฟูมฟาย เธอกลับลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด นั่นคือการเทคโอเวอร์กิจการทั้งหมด เธอสร้างพันธมิตรกับจางเป๋าใจ ลูกบุญธรรมของสามี ซึ่งบางตำนานก็แอบกระซิบว่าแหมเป็นมากกว่าลูกบุญธรรมน่ะนะ แล้วประกาศกร้าวขึ้นเป็นผู้นำกองเรือธงแดงอย่างเป็นทางการ และนี่คือยุคทองของราชินีโจรสลัดชิงฉีครับ ภายใต้การนำของเธอ กองเรือธงแดงขยายอิทธิพลอย่างมหาศาล จากเรือไม่กี่ร้อยลำ กลายเป็นกองทัพเรือโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ มีเรือรบกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ลำ และลูกเรือกว่า แปดหมื่น ชีวิต ใช่ครับ แปดหมื่น นี่มันกองทัพของประเทศย่อมๆเลยนะครับเนี่ย กองทัพเรือของราชวงศ์ชิง โปรตุเกส หรือแม้แต่อังกฤษยังต้องคิดหนักถ้าจะมาต่อกรกับเธอ ชิงฉีไม่ให้เก่งแค่เรื่องรบนะครับ เธอยังเป็นนักบริหารจัดการที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย เธอออกกฎเหล็กสามข้อที่ใครได้ยินก็ต้องหนาว หนึ่ง ห้ามข่มขืนเชลยหญิง เด็ดขาด ใครฝ่าฝืน หัวหลุดจากบ่าสถานเดียว แหม เป็นโจรสลัดสายสตรีนิยมนะครับเนี่ย สอง ของที่ปล้นมาได้ทั้งหมดต้องเข้าระบบกองกลาง แล้วค่อยแบ่งกันตามสัดส่วน ใครแอบงุบงิบก็โดนตัดหัวเหมือนกัน โปร่งใสตรวจสอบได้จริงๆ สาม ห้ามหนีทัพ ใครขาดงานโดยไม่แจ้งล่วงหน้า ไม่ต้องพูดถึงสวัสดิการครับ ตัดหูทิ้งไปเลย ด้วยกฎสุดโหดแต่ยุติธรรมนี้เอง ทำให้กองเรือของเธอมีระเบียบวินัย และแข็งแกร่งจนไม่มีใครต้านทานได้ พวกเขายึดครองน่านน้ำทะเลจีนใต้ เก็บค่าคุ้มครองจากเรือสินค้าทุกลำ แถมยังบุกปล้นเมืองชายฝั่งเป็นว่าเล่น สร้างความปวดเศียรปวดเกล้าให้กับทางการจีนเป็นอย่างมาก ทางการจีนส่งกองทัพเรือไปปราบกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ก็โดนกองเรือธงแดงของเจ๊ชิงฉีตบกลับมาแทบไม่ทัน ขนาดจ้างทหารรับจ้างกับโปรตุเกสกับอังกฤษมาช่วย ก็ยังเอาเธอไม่อยู่ คิดดูสิครับว่าเธอจะเก๋าแค่ไหน เวลาผ่านไปหลายปี ชิงฉีก็เริ่มรู้สึกว่า อืม เป็นโจรสลัดมันก็สนุกดีนะ แต่ก็น่าจะถึงเวลาเกษียณแล้วละมั้งนะ แต่จะให้ยอมแพ้แบบธรรมดา มันก็ไม่ใช่สไตล์ราชินีโจรสลัดน่าสิ เธอจึงทำในสิ่งที่เรียกได้ว่าเหนือเมฆที่สุดในประวัติศาสตร์โจรสลัด นั่นคือการเดินเข้าไปเจรจาต่อรองกับทางการจีน พระเจ้า แทนที่จะโดนจับแขวนคอ ชิงฉีกลับยื่นข้อเสนอสุดปังให้กับข้าหลวงว่า นี่ฉันจะเลิกเป็นโจรสลัดให้ก็ได้ แต่มีข้อแม้นะ ข้อแม้ของเธอก็คือ ตัวเธอและลูกน้องทั้งหมดต้องได้รับการอภัยโทษ ห้ามเอาผิดใดๆทั้งสิ้น ทุกคนต้องได้กลับไปใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา และข้อที่พีคที่สุดก็คือ สมบัติทั้งหมดที่ปล้นมา ฉันขอเก็บไว้นะจ๊ะ ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อครับ ทางการจีนยอมตกลง คือแบบจนปัญญาจะปราบแล้วเลยต้องยอมทุกอย่างเลย ชิงฉีจึงวางมือจากวงการโจรสลัดอย่างสง่างาม พร้อมกับทรัพย์สมบัติมหาศาลที่ปล้นมาทั้งชีวิต เธอในวัย สามสิบห้า ปีได้แต่งงานกับจางเป๋าใจ ลูกบุญธรรมคนนั้นแหละครับ และใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างหรูหราสุขสบาย เปิดบ่อนการพนัน และกิจการค้าเกลือในกวางตุ้ง จนกระทั่งเสียชีวิตอย่างสงบในวัย หกสิบเก้า ปี และนี่ก็คือเรื่องราวของชิงฉี ในรายการเรื่องเล่านอกคอกครับ จากโสเภณีผู้ต่ำต้อย สู่การเป็นราชินีโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ผู้บัญชาการกองเรือที่แม้แต่จักรพรรดิยังต้องเกรงใจ และปิดฉากตำนานของตัวเองด้วยการเกษียณอย่างมั่งคั่ง และสงบสุข เรื่องราวของเธอบอกให้เรารู้ว่า ไม่ว่าจุดเริ่มต้นของชีวิตจะแย่แค่ไหน แต่ด้วยความฉลาด ความกล้าหาญและการเจรจาต่อรองที่เหนือชั้น เราก็สามารถพลิกชะตาชีวิตของตัวเองได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ สำหรับวันนี้รายการเรื่องเล่านอกคอกก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกับเรื่องจริงสุดพิสดารในประวัติศาสตร์ได้ใหม่นะครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ